ที่นั่งสำหรับตัวท่านเองและคนข้างหลัง ขอความกรุณาปรับเบาะขึ้นอยู่ในระดับตรงค่ะ
ถึงมุกดาหารแล้วจ้า
ไกลแท้
เฮือนป้าไม้คืออยู่ไกลๆแท้
ทักทายสบายดีจ้า มาถึงมุกดาหารแล้ว
ไกลหาได้ลูก
มาถึงบขส.แล้วเด้อ มานั่งกินข้าวนั่งกินเฟออยู่นี่ละ ฮ้านเก่าฮ้านเดิม อยู่ข้างบขส.นี่ล่ะ กินข้าวกับซุปบักหมี่ ซี้นแห้ง ซดเฟอ น้องบูมกับสาวแพงซดเฟอ
กินน้ำ กินน้ำ
กินข้าวอิ่มแล้วจั่งข้ามเมือ
น้ำบ่ได้อันถือมาบ่
ใช่ เอาตัวนั่นก็ได้ เอาตัวนี้ก็ได้ เอา มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ กินแบบง่ายๆ ซุปบักหมี่กระทง 10 บาท
เอื้อย
ข้าวกระทง 10 บาท พอดีเป็น 20 บาท
เอื้อยเนี่ย
กินข้าวให้อิ่มจังเมื่อมันจังสิบ่เมื่อย เพื่อเมื่อพุ่นมันแดดแล้วหิวกระเป๋าอีก
กินข้าวแล้วมาวุ่นว่างบัดนี้ มันยามมันบ่ได้นอน
ไปแม่ รถอีตุกๆจากพาไปไสเฮาก็บ่ไป ไปซื้ออาหารสดบ่เฮาก็บ่ไปเฮาหิวหลายล่ะ เฮาหิวไห้ หิวต้นไม้ ต้นไม้งาม ได้ต้นไม้3ต้น ของน้องบูมของสาวแพง น้องบอสอย่าดื้อเด้อลูกดื้อบ่เอาเมื่อนำนะ ดื้อป้าอยู่ห่างนะ
นี่ก็ขี่รถ
สบายดีนะจ๊ะน้องบูมตอนเช้าเช้า มานั่งกินอาหารที่ พี่มารินี่ มากินนำกันตอนนั้นเนาะ สุดที่แล้วว่าซั่น ตั้งแต่เดือนกุมภาซุมเฮามาส่ง มกราหรือกุมภาซะแพง กุมภาเนาะ ท้ายเดือนมกรา
เดือนหยังเดือนหนึ่ง
เดือนกุมภานะเฮาไปตอน เดือนกุมภาแหละไป10 กว่าวัน
บ่หลาย เดือนสองแล้วก็เฮาไป
เดือนกุมภาจำได้อยู่ เลยเอาเงินให้เนี่ยนะเด้ละซื้อเบิดนั่นน่ะ บอกบอสนั่นน่ะ <laughs> บอสบอส บอส ม่วนบ่บอส อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าเฮ็ดของเพิ่นได้ลูกฮะ นั่นนั่นน้องแนมเบิ่งเลยดิฮะ นั่น โอ้ยน้องคือฮู้แท้บอส บอสน้องคือฮู้แท้นั่งจะมั่มอยู่ เบิ่งน้องคือฮู้แท้น่ะ แม่ค้าน่ะ
อันนี้มันสีขาว
เออสีขาวเบิ่งแน่น้องน่ะฮู้แท้ๆเบิ่งเพิ่นนั่งตั้งอี้อะนะอู้ยขาเพิ่นน่ะนะ อู้ย แม่ค้าน้อย ป้าสะอ่อนซ้อนได้แข็งเพิ่นปุ๋ย อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนเจ้าเด้ หยังลูก หยัง คือฮู้แท้เด้ นี่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนขา
เอ็ม
ฮะ แม่ค้าน้อย โอ้ย อุ้ย
เอานม
เอานม กินข้าวบ่ กินข้าวบ่
นม
นมใช้ลูกบ่มีนมเด้ หูเนาะ ตาแพงเนาะ
กินหมูก่อน นี่
เออเพิ่นบ่กินอยากได้นม
กินบ่เบิดนะไร กินบ่เบิดเนาะ เบิดเลยดิ
บ่ได้นอนแล้วบ่ม่วนบ่แล้วจัง เมื่อพังน่ะฮ้อนได้บัดนี้
เอียงวะ
นั่นก็บ่เป็นตานอนกันวะ
อืม
ขนาดว่าห้อง
เอ๊ะว่ารถมาแม่เนาะ
รถมาเขาก็บ่เมื่อมันบ่เต็ม
อ๋อเขาต้องรอให้เต็มบ่นาง
บ่เต็มบ่ฮอดเวลา
ฮอดเวลาเขาก็เมื่อตัว
9 โมงรถมา 9 โมง จักโมงเดี๋ยว
8 โมงกว่า
8 โมงครึ่ง
ขอขอบอกขอบใจเด้อ FC ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชม ทางช่องป้าเม้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำคอมเมนต์เด้อ บ่ใส่หลายลูกมันจะเย็นเพราะใส่ละก้อนก็พอละ เย็นโพดกินยาก
บ่ก็คือเบิ่ง
ฮะ เออสังเกตเอื้อยเฮ็ดบ่ มาฮอดพักหนึ่งก็พอดี8 โมงมาฮอดแป๊บหนึ่ง เข้าห้องน้ำออกมาพอดี8 โมง น้องบอสฮู้จัก <laughs> ยืนเคารพธงชาติอีกเด้
อยู่เฮือนแล้วยังเห็น
บ่
ขั้นเบิ่งการ์ตูนเลยขั้นเพลงสัตว์ลุกขึ้น ลุกขึ้นยืนก้มแล้วก็ร้อง อันนี้แล่นออกมาจากห้องน้ำพาพวกสีพามันย่างหมอ
ยืนเคารพธงบ่ บอสเอ้ย <laughs> ฮ่าๆๆบ่ไปขึ้นบ่ไปเฮ็ดได้ลูกบ่ดื้อเด้ บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ยัง
บ่เฮ็ด
ยัง
บ่ดื้อ
ยัง
มาหาแม่
อิ่มแล้วบ่กินข้าวอิ่มแล้วลูก
มาหาแม่เนาะ
อิ่ม เมื่อบ่บัดนี้ เมื่อบ้านบ่
เมื่อบ้านป้ามา
อ้าว
อ้าว
หากะมาบัดนี้เมื่อบ้านป้ามาอีกแหละ
เศร้าเด้อสิลบไปลบมาเนี่ยบ่ได้นะ ตาย
นั่งรถจนเบิดคืนไปยังสิเมื่อบ้านป้ามาอีก
อีร้อยว่าตายพอดีเลย
ตายพอดีนั่งรถเนาะ
น้องร้อย นั่งมันก็จะยังว่าสติเนาะ หาพ่อไปแล้วบีบแก้ไหมตื่นสะดุ้งสะดุ้ง มาหยำกับว่าได้
อืมฮะ
ก็เลย ยังหยำเลย
อืม มันเป็นก้อนเลยบ่กิน
ในมัน
ครับเอาน้องบอสสบายดีตอนเช้าหรือยัง
สวัสดีครับ
ไปดิ สวัสดีครับตอนเช้าก่อน สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดีสบายดี
ปลาเดียว
แล้วแหละ
สบายดีแล้ว
เอ้ย คลิปนี้พาเบิ่งพาชมตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
คือเอาน้ำน้อยแค่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อจ้า
คือเอาน้ำน้อยแค่
พบกันคลิปหน้าโชคดีเบิดทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม ขอบคุณผู้อุปถัมภ์ค้ำชูทุกท่านทุกคน โชคดีมีความสุขจ้าจบไว้เท่านี้ก่อน